เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่คอนเทนต์วงแหวนวิญญาณที่ ห้า เอ้อหมิงนะครับ หรือว่ากอริลลาของยักษ์นั่นเอง โดยวงแหวนนี้นะครับจะใส่ได้กับสายความเร็วโจมตีว่องไวและสายโจมตีที่เป็นรูปค้อน ความสามารถจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันใน step ต่อไปนะครับสำหรับเอ้อหมิงเนี่ยจะเปิดให้เข้าตีในวันจันทร์ ศุกร์และวันอาทิตย์ เงื่อนไขการผ่านด่านก็คือ จะต้องชนะภายในรอบที่เขากำหนด โดยนับรวมฝั่งเราและฝั่งเขานะครับ นับรอบการใช้แต่ละรอบแต่ละตัว นับเป็นหนึ่ง เคลื่อนไหวนับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นับหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในการตีแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าตัวเลขมันเป็นยังไง อ่ะ เรามาเริ่มที่วงแหวนครับ คลองหนึ่งนะครับ ตาจะเรียกแบบนี้นะ วงแหวนที่หนึ่งนะครับ คลองหนึ่ง วงแหวนนี้เนี่ย เมื่อเราใส่แล้วล่ะ เราจะโจมตีและสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ติด debuff หรือสถานะควบคุมแรงเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สถานะควบคุมคืออะไร ถังซานล็อกครับ พันธนาการนั่นคือสถานะควบคุม ติด stun ติดมึน ติดใบ้ ติดสับสน ล้วนแล้วแต่เป็นสถานะถูกควบคุมทั้งสิ้นนะครับ เราก็จะตีตัวนั้นแรงเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย วงแหวนวิญญาณที่สองนะครับ หรือว่าคลองสอง เมื่อเริ่มต้นรอบเนี่ยของตัวเราเองนะ มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง debuff ผิดปกติบนตัวของเราเอง หนึ่งถึงสาม debuff ขึ้นดูกับดวงนะครับ และทุกครั้งที่เราล้าง debuff สำเร็จจะฟื้นฟูเลือดของเรา สี่เปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด มันไม่ได้ช่วยในเรื่องการโจมตีนะ สำหรับวงแหวนที่ไปใส่อันเนี้ย มันเหมาะกับการที่เรากลัวจะโดน stun โดนมึน แต่โอกาสที่เราจะล้างเนี่ยมี แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็อยู่ที่ว่าโชคจะช่วยเราแค่ไหน ไม่ค่อยมีคนฮิตใช้สักเท่าไหร่นะวงแหวนเนี้ย ซึ่งมันดีไหม มัน มันดีในเชิงที่เราโดนเปิดก่อน พอมาถึงรอบเราปุ๊บ มีโอกาสล้าง buff อ่ะ มันดีที่เราจะต้องไม่ติด buff แต่เราจะเสียโอกาสของ damage หรือว่า damage เสริม แล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์เอาไปใช้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเลือกใช้คองหนึ่งกันเยอะนะครับ เพราะว่าวงแหวนเนี่ยสร้างความเสียหาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าถูกควบคุม มันเจ็บมากๆเลย วงแหวนวิญญาณที่สาม หรือว่าคองสามนะครับ เมื่อเลือดของเป้าหมายเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายจะรับความเสียหายที่สร้างขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตส่วนเกินที่เกินมา ส่วนเกินที่เกินมาคืออะไร คือนับตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ ยิ่งพลังชีวิตเขาเยอะ เขาก็รับความเสียหายจากเราไปเยอะนั่นเอง เหมาะเอาการไปตีบอสในช่วงที่เป็นเฟสแรกนะครับ เพราะว่า หลังๆมาเนี่ยมันอาจมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้น เพราะว่า หลังจากต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตีไม่แรงแล้ว แต่ถ้าลงล่าแต้มจานว่าตัวอันนี้ก็ดีในช่วงแรกนะ ช่วงที่เราอยากให้ตีแรงๆมากๆ แรงในช่วงแรก แต่ถ้าเทียบกับคองหนึ่งคองหนึ่งค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าเยอะเลย จะใส่อ้วนไฟจะจะใส่ถังห้าวหรือว่า คนฮิตเอาไปใส่อ่า ใส่สายไล่ล่ากันเยอะมากๆนะครับเนี่ย เราควบคุมเสร็จสายไล่ล่าก็ตีปะตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปด โอ้โห เหมาะมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองลงตีดูครับว่าจะเป็นไงจานไม่เหลือโควต้าแล้วด้วย เดี๋ยวขอลงตี อย่างที่บอกนะครับว่าเงื่อนไขการผ่านนะ ก็คือชนะรอบที่กำหนดครับ อาจารย์ลืมเปิดเสียง โดยเงื่อนไขจะขึ้นนะครับเห็นไหมเราต้องชนะภายใน สามสิบ รอบครับ สามสิบ สีแดงขึ้นมาแล้ว
赤焰缠绕。
การตีไม่น่าจะผ่านนะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะขาดอยู่นิดนึง
七宝玲珑心。
เฮ้ย เอา เอาสายบัฟเกตสูงสุดมาดีกว่านะอย่างเงี้ย
令狼之威，旱地擎天锤。
化为灰烬吧！
ต้องพยายามสตาร์ทอย่าให้ turn turn ของลิงยักษ์เนี่ยมากวนเราได้ครับ อ่า สามสิบ รอบ ไม่แน่อาจจะไม่ผ่านนะ อันนี้อาจารย์ยังไม่ลองตีเลยครับ
雨燕正在翱翔。
万钧。
โห โดนยั่วยุด้วย
万圣之
ถังห้าโดนยั่วยุไปแล้วนะครับ ไม่น่าทันครับ ไม่น่าทัน อันนี้เราก็ตีจบไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ลองไปจัดมาจัดทีมที่แบบแรงๆสุดๆก็ดีนะ หรือว่าจะเป็น หัวอู่เนี่ยเอามาเป็น สายดูดบัฟก็ดีนะครับ อาจารย์ว่าสายดูดบัฟก็ตอบโจทย์อยู่นะ อันนี้อาจารย์ก็มา test ให้เล่นดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตีไปของเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวงแหวนวิญญาณที่ห้าของเอ้อหมิงหรือว่าน้องคิงคองของเรานะครับอาจารย์ขอเรียกแบบนี้นะ น่ารักดีนะครับ ก็สำหรับวงแหวนนี้จะมีวงแหวนแรกแหละที่คนฮิตใช้กันเยอะมากๆ นอกนั้นอาจารย์มองว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้แล้วแต่บางคนประยุกต์ใช้ตามทีม ถ้ามีข้อมูลไหนที่อาจารย์พูด พูดผิดพลาดตกหล่นประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ให้จารย์ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน อาจารย์ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย